สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะ เอ่อ จะมาทำฟักทองแกงบวดนะคะ ฟักทองแกงบวดอุปกรณ์มันก็จะมีนะคะ ฟักทองนะคะ มีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีเอ่อ แล้วก็มีกะทินะคะ มีกะทิแล้วก็มีเอ่อน้ำใบเตยนิดหน่อยนะคะ น้ำใบเตยทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนขั้นตอนของเขาก็คือใส่อันนี้นะคะ เราใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ คือฟักทองนี่จะเป็นเอ่อทำอะไรแล้วจะสุกง่ายมากนะคะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ ฟักทองแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลย ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอ่อใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำใบเตยไปนิดหน่อยนะคะ อ่า ตอนนี้อธิบายนะคะ อธิบาย เอ่อ ฟักทอง ฟักทองนี่ครึ่งกิโลนะคะ ฟักทองครึ่งกิโล แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวนี่จะใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ น้ำมะพร้าวนี่ เอ่อ น้ำกะทินี่ก็ใช้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือสองขีดครึ่งนะคะ สองขีดครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยไปนิดเดียวนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็น้ำตาลเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บ เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวนี่ก็จะใช้สองขีดครึ่งนะคะ เท่าน้ำกะทินะคะ เท่าน้ำกะทินะคะ นะคะ เรา เรา เราไม่ใส่น้ำมากนะคะ ใส่น้ำนิดเดียว ใส่แค่กะทิอย่างเดียวพอเลยค่ะ สองขีดครึ่ง กะทิสองขีดครึ่งพอไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะ เอ่อ ฟักทองนี่จะเป็นตัวที่ เอ่อ คายน้ำออกมานะคะฟักทอง ฟักทองครึ่งกิโลนะคะ เนื้อฟักทองครึ่งกิโล แล้วก็ เอ่อ กะทินะคะ เอ่อ กะทิก็สองขีดครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองขีดครึ่งเท่ากันนะคะ ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ใส่ไปพร้อมกัน เดี๋ยวนะคะ รอ รอให้เขาเดือดนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะใช่ไหมคะ เนี่ยไม่ ไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ นี่ขนาดใส่ เอ่อ น้ำ น้ำแค่สองขีดครึ่งนะคะรอสักครู่ รอสักครู่นะคะ ประมาณสัก เอ่อ สิบนาที ไม่น่าจะถึงนะ ก็ประมาณห้านาที เพราะว่าฟักทองจะเป็นอะไรที่สุกเร็วมากนะคะ ถ้าเราเคี่ยวมากแล้วฟักทองจะเละนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ เอาเนื้อฟักทอง เนื้อฟักทองใส่ลงไป กะทิตามลงไป น้ำตาลตามลงไป แล้วก็รอเขาเดือดนะคะ รอเขาเดือด หลังจากเดือด หลังจากเดือดแล้วก็ประมาณห้านาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะฟักทองเขาจะเป็นเอ่อ สุกเร็วมากนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของเอ่อของฟักทองนะคะ อย่ามาตรงนี้ลูก เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไปอยู่ตรงนู้น เหมียว เหมียว จะกินเหรอลูก เดี๋ยวยังไม่สุก เดี๋ยวรอสุกก่อนนะครับ อย่ามานะร้อนนะครับ แมว แมว เจ้าบุญธรรม บุญธรรม บุญธรรมครับ ขึ้นไม่ได้นะคะ ขึ้นไม่ได้ เขาชอบขึ้นไปนอนบนหลังตู้ นี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ หลังจากเดือดแล้วก็ประมาณสักห้านาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เนื้อ เนื้อมันเริ่มสุกแล้วนะคะ ฟักทองจะเป็นอะไรที่สุกง่ายมากนะคะ เขาถึงเวลา เวลาปอกเปลือกเนี่ยเขาจะไม่ปอกหมดนะคะ ถ้า ถ้าปอกหมดเนี่ยมันจะไม่มีตัวที่ช่วยล้างตัวเนื้อของฟักทองไว้นะคะ นะคะ เวลาเอาเปลือกออกนะคะ ถึงต้องเหลือเปลือกติดไว้ เขาจะเป็นเนื้อ ฟักทองจะเป็นเนื้อที่นิ่มที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ได้กี่นาทีแล้ว ได้สิบนาทีแล้วนะ เนี่ยสุกแล้วนะคะ เนี่ย แกงบวช แกงบวชฟักทองนะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่ก็จะทานได้เจ็ดแปดคนน่ะนะคะ ตามสัดส่วนนะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะตักใส่ชามนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ คุณยายตักให้ดูแป๊บนึง อ่า อันนี้นะคะ คุณยายจะอธิบายนะ เดี๋ยวไปหามุมก่อนหามุม หามุมกล้องก่อนนะคะ หามุมกล้องก่อนนะ ยายก็จะบังกล้อง เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นดอกอัญชัน คุณยายเก็บมา โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อแกงบวชฟักทองนะคะ เป็นอาหารหวานนะ แกงบวชฟักทองนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เอ่อในวันนี้ก็จะมีนะคะ ฟักทองครึ่งโลนะ แล้วก็เอ่อน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิก็สองขีดครึ่ง น้ำตาลปี๊บนะคะ สองขีดครึ่งนะคะ นะคะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยนิดหน่อยนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารหวานนะคะ เป็นอาหารหวาน สำหรับวันนี้นะคะ ครึ่งกิโลนี้ก็จะทานได้เจ็ดแปดคนน่ะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ